สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาดูดวง ตามตำราพรหมชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดูดวงแบบโบราณปีนี้นะคะ เข้าสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว ปีใหม่นี้เรามาดูดวงตามตำราโบราณของไทย คือตำราพรหมชาติ ปีนี้ดวงชะตาคุณจะตกตรงไหน ต้องแก้ยังไง จะมีเหตุดีเหตุร้ายอย่างไร มาดูกัน และวิธีแก้กันตามตำรากันเลยค่ะ ตำราพรหมชาติเป็นการดูดวงพยากรณ์ สิบสอง ราศีแบบโบราณของไทย ชายและหญิงหลักการนับที่ต่างกัน โดยหากเป็นชายให้นับเริ่มต้นจากอายุ จากเจดีย์เวียนไปทางขวามือ จนครบอายุปัจจุบัน หากเป็นหญิงให้นับเริ่มอายุจากเจดีย์เวียนไปทางซ้ายมือ จนอายุครบปีปัจจุบัน หนึ่ง ถ้าตกเจดีย์ ท่านว่าปีนั้นจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข จะมีสุขกายสบายใจ จะได้ทำบุญกุศล ในศาสนา ปรารถนาสิ่งใด ย่อมได้สมใจนักแล สอง ถ้าตกฉัตรเงิน ท่านว่าปีนั้นจะมีลาภผลเงินทอง ใช้พอสบายไม่เดือดร้อนกายในครอบครัว ไปทางทิศใดจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูพอประมาณแล สาม ถ้าตกคอขาด ท่านว่าปีนั้นจะประสบความร้อนอกร้อนใจ จะมีคดีความถึงโรงถึงศาล ทำให้ต้องเสียเงินทองของรัก ไม่มีเวลาประกอบอาชีพ ทำมาหากินอย่างปกติสุข ไม่ดีเลย สี่ ถ้าตกเรือนหลวง ท่านว่าปีนั้นจะมีดี มีความสุขกายสบายใจ จะมีที่พึ่งพิงในความอนุเคราะห์ ใน ในเรื่องความเป็นอยู่ เป็นข้าราชการจะได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ดีแล ห้า ถ้าตกปราสาท ท่านว่าปีนั้นจะมีความสุขอย่างยิ่ง จะประสบโชคลาภมากมายในชีวิต คิดสิ่งใดจะได้สมปรารถนาดีนักแล หก ถ้าตกราหู ท่านว่าปีนั้นจะเดือดร้อนใจ อาจจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทเป็นคดีความ จะมีคนมาคอยยุแหย่ให้วุ่นวาย หรือหาเรื่องราวให้เราต้องเดือดร้อน จะมีปวดหัวตัวร้อนเป็นประจำไม่ดีแล เจ็ด ถ้าตกฉัตรทอง ท่านว่าปีนั้นจะมีเกียรติยศปรากฏในฝูงชนทั่วไป ไปสารทิศใดๆจะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู ไม่เดือดร้อนเลย ดีนักแล แปด ถ้าตกเทวดาขี่เต่า ท่านว่าปีนั้นค่อนข้างดี จะมีคนคอยช่วยเหลือในหน้าที่การงาน แต่ระวังบริวารจะนำความเดือดร้อนมาให้ ดีปานกลางแล เก้า ถ้าตกคนต้องขื่อคา ท่านว่าปีนั้นถึงคราวเคราะห์หามยามร้าย จะมีเรื่องวุ่นวายในบ้านและครอบครัวและตนเอง จะถูกจองจำหรือไม่มีความสุขกายสบายใจเลย สิบ ถ้าตกพ่อหมอ ท่านว่าปีนั้นจะมีคนมาขอความช่วยเหลือ รับอาสาเจ้านายจะได้ดี แต่จะมีความสุขไม่มากนัก จะทุกข์กายทุกข์ใจพอประมาณ ดีปานกลางแล สิบเอ็ด ถ้าตกแม่มด ท่านว่าปีนั้นจะมีคนนำลาภมาให้ แต่ต้องแลกเปลี่ยนกับความช่วยเหลือจากเจ้าชะตา มีความสบายใจพอประมาณ แต่จะเหนื่อยใจ ดีปานกลางแล สิบสอง ถ้าตกนาคราช ท่านว่าปีนั้นจะมีอำนาจวาสนา ชะตากำลังดี มีคนมาอ่อนน้อม ยอมเป็นคนรับใช้ จะได้ลาภจากบริวารและผู้ใหญ่ แต่ให้ระวังคำพูดและอารมณ์ให้มาก ดีปานกลางแล เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคำทำนายของคุณในปีนี้ บางคนก็ตกในเรื่องดี บางคนก็ตกในเรื่องร้าย แต่อย่าเป็นกังวลมาก ขอให้มุ่งมั่นทำดี ทำบุญให้มากๆนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุข แค่นี้ทุกวันก็เป็นวันดีสำหรับเราแล้วค่ะ